สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ข้าเจ้าตั้งใจออกมาถ่ายเอาคลิปตามถนนหนทาง ให้บรรดาท่านเนาะ ท่านผู้ชม ได้เบิ่งอัปเดตว่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ตอนนี้เนาะมื้อนี้เป็นวันที่สาม ธันวาเนาะ สองพันยี่สิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะมื้อนี้เป็นมื้อดีมื้อสันงามดีเนาะเมื่อวานนี้เป็นวันชาติของสปปลาวก็คือวันที่สองธันวาท่านผู้ชม เป็นวันสถาปนา สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวครบรอบ โอ้ขอนี้ขอโทษด้วยคุณพ่อเขาได้ปีครับเจ้านี่บ่จือบ่จำแต่ว่าสถาสถาปนา อันนั้นปีทำอิฐแม่นพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเด้อวันที่สองธันวาปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าเนาะ เจ็ดสิบห้าเนาะมานี่ก็ประมาณนั่นน่ะสี่สิบ ประมาณสี่สิบเจ็ดปีนี่แหละท่านผู้ชมคันถ้าว่าเจ้าข้าพเจ้าว่าบ่ บ่ผิดเด้อ ครบรอบวันชาติวันแห่งวันชาติของสปปลาวครบรอบสี่สิบเจ็ดปีถ้าว่าผิดขอโทษขออภัยเนาะ ข้าพเจ้าก็ไล่เลขก็ เนาะหลงหลงลืมลืมเด้ท่านผู้ชมยอมรับแล้วมันอาวุโสแล้วนี่ หั่นน่ะบ่จื้อบ่จำนะ เนาะ จำแล้วก็บ่จื้อจื้อแล้วก็บ่จำท่านผู้ชมตอนนี้เดินทางตามถนนดงไปนาเด้อท่านผู้ชมตามถนนดงไปนานี่แหละ ตามถนนดงไปนา ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปที่รอพารอไปตามในหมอกในเมือง ของ นครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละท่านผู้ชมเบิ่งไปเด้อ บ่อีหลีบ่ได้เห็นข้าพเจ้าก็หาก็ได้ออกบ้าน เนาะ บ่ค่อยได้ออกบ้านแด้ข้าพเจ้านี่ก็คือนี่ว่าคนอาวุโสคนผู้อายุสูงซะบ่พออาวุโส ไปมาก็ลำบากยากลำบาก เนาะการไปการมาปวดแข้งปวดขาเจ็บหลังเจ็บแอวท่านผู้ชมเอ้ยคันบ่จำเป็นอีหลีแม่นบ่ออก เนาะยังเก่งเขายังออกยามมื้อเช้าๆท่านผู้ชม ยามเช้าๆห้าหกโมงเช้าออกไปเพื่อออกไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายบ่หมายความว่าไปแล่นไปเลินดอกไปย่างเพราะว่าหายใจออกอากาศยามมื้อเช้าๆเนาะอยู่บนที่มันปลอดโปร่งที่มีอากาศสดๆท่านไปแท้อันนั้นน่ะก็บ่ไปไกลดอกใกล้ๆนี่ บางเทื่อก็ไป บึงธาตุหลวงเธอไปแคมน้ำของเนาะวัดจันทร์หันเท่านั้นแหละท่านผู้ชม อันนั้นออกไปเกือบทุกมื้อนั่นนะแต่ว่าออกตั้งสิออกไปยามเที่ยงยามอย่างนี้โอ้ยแล้วซาด นะครับเจ้าได้กลับมาอยู่สปปลาวเนาะหลังจากโควิดเพิ่นผ่อนสั้นผ่อนยาวมาได้ประมาณสามเดือนมานี่แหละ ไม่บ่ได้ไปไสแล้วอยู่แต่เฮือนเลยเนาะ มันเด้มันเมื่อยเด้ผู้ชมเอ้ยให้เข้าใจเนาะผู้เฒ่าผู้แก่ ให้ว่าผู้เฒ่าผู้แก่นี่โอ้ยผู้ใดผู้ เอิ้นว่าพอตู้พอตู้นี่ก็คิดอยู่ยังเออคันว่าผู้อายุสูงก็ใครแด่แต่ก็สร้างเอิ้นพอตู้ก็ดีใจ เนาะ เนาะเกินมันอัพหกสิบแล้วดีเนาะอัพหกสิบก็ยอมรับเนาะ อ่าอันนี้ถนนบ้านฝายนี่วัดบ้านฝายเขานี่ล่ะอยู่ขวามือเลียวเห็นนี่ล่ะเลียวเห็นนี่นะ วัดบ้านฝายเพิ่นปลูกสร้างหอแจกหอหยังไม่นี่แหละหอ ปฏิบัติธรรมบ่อย่างนี้แหละเด้อครับเว้าบ่ถูก ขอโทษขออภัยอยู่ซ้ายมือนี่เป็นทางเพิ่นปรับปรุงใหม่ไปพาสัน แต่เพิ่นมาปรับปรุงใหม่พอมันปีมันพีเนาะเพิ่นเฮ็ดเป็นสะพานเป็น นี่ เฮ็ดเป็นขัวเข้าไปเพราะว่ามันเป็นห้องแสงเนาะแล้วเพิ่นก็เรียกขัว ขัวข้ามน้ำห้องแสงมันไปเลยรวมกันเป็นน้ำห้องแสงไหลทุตัดทุตันเลย ตรงไปตรงไปเจ้าในก็สิเป็นสี่แยกเนาะ สี่แยกอันนั้นธาตุฝุ่นวัดธาตุฝุ่นอยู่ทางหน้าเฮานี่แหละ สี่แยกวัดธาตุฝุ่นเด้อนี่นะตัดซากกันกับอันถนนบ้านฝาย เนาะอยู่ ทางหน้าขวามือเป็นวัดธาตุฝุ่นถือมันมีเต่ารอเต่านั่นแหละ ซ้ายมือเป็นกระทรวงป้องกันประเทศเออกระทรวงอันป้องกันความสงบขอโทษขออภัย โทษขออภัยครับเจ้าก็หลงหลงลืมลืมเด้อ ซ้ายมือเป็นกระทรวงป้องเอ่อป้องกันความสงบขวามือนั่นวัดธาตุฝุ่น จะตรงไปจากสี่แยกไปก็แม่น ธนาคารฟรังโกลาวศูนย์ศูนย์สำนักงานใหญ่เนาะ เนาะบังฟรังโกลาวสำนักงานใหญ่ นี่นะ สมเบิ่งไปเบิ่งไป นี่นะ ซ้ายมือจะไปตลาดเช้าเนาะ ธนาคารเบียดก็อยู่ขวามือเนาะ ท่านผู้ชมทางหน้าเพิ่นเป็นอพาร์ตเมนต์เหลียวเห็นนะอพาร์ตเมนต์เพิ่นเฮ็ดใหม่ๆไง แบบอันน่ะทรายทะเลทรายทะเลแล้วเพิ่นเฮ็ดหั้นน่ะ สไตล์แคมทะเล สต่อไปหั่นน่ะ อ่านใส่กระจกแก้วสีฟ้าสีอย่างคือกับอยู่แคมทะเลพุ่นล่ะแต่บ้านเฮาบ่มีทะเลก็สร้างมัน เอาความเด่นความ งามก็พอแล้วอันนี้ จะเป็นสี่แยกเนาะตัดสากกันระหว่างถนนสีลมถนนสายลม กับถนนล้านสร้างบอกให้มันล้านสร้างมันเปลี่ยนชื่อมาเป็นถนนอีหยังหมดแล้วท่านผู้ชม ท่านน่ะเว้าผิดขอโทษอีกแต่ก่อนเพิ่นเอิ้นว่าถนนล้านสร้าง แต่เดี๋ยวนี้อาจจะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเนาะไปอ่านมึงก่อนเพิ่นเขียนมาแนวใดหั่นนะ เด้อ นี่นะเบิ่งไปเบิ่งไปนี่นะบรรยากาศในวัน เสาร์เนาะอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เฮานี่แล้ว นครหลวงเวียงจันทน์สปปลาวเมื่อวานนี้เป็นวัน นะวันบุญใหญ่ วันชาติของสปปลาวที่สองธันวา เนาะ เบิ่งไปเบิ่งไปท่านผู้ชม นี่นะนี่แหละเอาเสียเบิ่ง นี่โย่ลงอีกนี่ดิ นี่นี่ตัดสากกับถนน ถนนสายลมกับถนนอันใหญ่ถนนอีหยัง ถนนล้านสร้างถูกต้องท่านผู้ชมถนนล้านสร้างนี่ล่ะถนนใหญ่ๆล้านสร้างซ้ายมือตลาดเช้าขวามือไปอนุสาวรีย์หรือว่าประตูไซ เนาะท่านผู้ชมนี่แหละ เบิ่งไปเบิ่งไป นี่ นี่แหละนครหลวงเวียงจันทน์ถนนมันก็บ่ใหญ่ดอก บ่ใหญ่แต่ว่าใจคนลาวเนาะ ใจคนลาวคนนครหลวงเวียงจันทน์นี่ยิ่งใหญ่ท่านผู้ชมถนนบ่ใหญ่ก็สร้าง เนาะ นี่แหละ ถนนก็สองเลนแล่นสวนกันไปสวนกันมาก็คอยตอดกันไปตอดกันมานี่ล่ะท่านผู้ชมเอ้ย นี่แม่นอันนั้นลาวโทรคมสีแดงๆหั่นนะอยู่ขวามือนี่นะ บริษัทลาวโทรคมเนาะ นี่บัดนี้เขาเจ้าสีเลี้ยวไปแถวอันนั้น อันนั้นนะถนนอันนั้นนี่หยังถนนคูเวียงบ่ถนนนี่หยังนี่แหละ เนาะข้างหน้านี่แหละตัดสากกับอันสามแยก กันระหว่างถนนสายลมกับถนนคูเวียงแต่ก่อนก็เป็นคูเวียงนี่แหละ อันนี้ก็เป็นคูเวียงหมายถึงว่าเป็นอันนั้น อันนั้นนะกำแพงเมืองสั้นในของ ของนครหลวงเวียงจันทน์หรือหรือว่าของเวียงจันทน์สมัยก่อนๆตัวนี้นี่มันเป็น เป็นคูสูงๆแล้วมันก่อด้วยดินจีพุ่นละดินจีมันก็พังออกทิ่มหมดแล้วเนาะ กี้เพิ่นก็บ่ค่อยได้อนุรักษ์อันหยังแดก็เรียกว่าทุดดุดทิ่มไปหมดดินเจาะดินจีตัวถนนกับข้าพเจ้าเหยียบอยู่นี่แหละ มันก็คูบ่ใหญ่เนาะมันก็ขยายออกมามันก็ได้ดูดออกไปให้มันกว้างดี เนาะ ห้องก็มีห้องน้ำห้องเขาเอิ้นห้องคูเวียงห้องน้ำคูเวียง เพราะว่าสมัยตะกี้เนาะมันมีกำแพงเมืองแล้วมันต้องมีคูน้ำขวามือนี่เด้อขวามือเด้อเดี๋ยวนี้มันก็มีแล้วซ้ายมือนี่เป็นสนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์เด้อสนามกีฬาเจ้าอนุวงศ์อยู่ซ้ายมือขวามือแต่ก่อนเป็นคูน้ำ ห้องน้ำเนาะ จากคูเวียงเป็นกำแพงเมืองแล้วก็ ขวามือก็เป็นห้องน้ำเนาะอ้อมจิตมาได้ปากป่าซักพุ่นจนฮอด อ้อมไปจนฮอดลักสามพุ่นเด้อลักสามทางไป ที่ในโม่ท่าเรือพุ่นนั่นแหละเดี๋ยวนี้มันบ่เป็นเบิดแล้วมันไปเบิดแล้วห้องน้ำก็ถมเบิดเฮ็ดเป็นห้านกินดอกกินดื่มนะนี่ไปเบิดแล้ว ท่านผู้ชมนี่แหละ ไปเบิ่งไปเด้อยาวๆยาวๆให้เบิ่งยาวๆมื้อนี้นะ เปิดโอกาสให้ได้เบิ่งยาวๆยาวๆนี่แหละ อันอยู่อยู่ขวามือนี่แม่นแม่นแม่นว่าสีขาวๆตึกเก่าของฝรั่งพุ่นน่ะเป็นวิทยุกระจายเสียงแห่งชาติลาวอยู่นี่แหละทางหลังมันเป็นห้องน้ำยังเห็นห้องน้ำอยู่เดี๋ยวนี้หั่นน่ะ ห้องน้ำล่ะมาจากห้องปากประซักมันมี ซอยซอยน้อยซอยใหญ่เด้ เดี๋ยวนี้มันก็ลอด ลอดพื้น ลอดพื้นเฮือนคนแต่ละคนละไปแล้วพอไผก็ถมเอาถมเอาแต่ว่ามันก็ยังมีห้องอยู่เฮ็ดเป็นห้องลอดไปลอดมาอยู่ นะบ่บ่เฮ็ดบ่ได้แล้วมันตันเลยตันแล้วน้ำท่วมมันแล้วเนาะ อันนี้แม่นสี่แยก อันน่ะสีหอมเด้อท่านผู้ชมทางหน้านี่นะ สี่แยกสีหอมนี่นะ เนาะสี่แยกสีหอมทางหน้าเฮานี่นะ ทางตรงไปละไปปากป่าซักพุ่นแหละเนาะ สี่แยกสีหอมเป็นเซ็นเตอร์พอยต์ของนครหลวงเวียงจันทน์เซ็นเตอร์พอยต์ตัวทำอีดแหละของนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ คันที่เทียบอันนะซ้ายมือท่านที่เทียบกับเป็นเยาวราชของ ของประเทศของกรุงเทพแหละอันนี้ก็เยาวราชเรียกว่าคุ้มคุ้มคนจีนเก่ามาแต่ใด เขาเจ้าเกิดมาก็เห็นแล้ว คือกับเยาวราชนั่นแหละ มีห้องหนังสามสี่ห้องโอ้แต่ก่อนมุทางเบิง คนนี่เต็มแย่กันซื้อปีเบิงหนังเบิงซีนีมาเออนั่นนะภาษาไทยเป็นหนัง อันนี้ทุ่งซาดบักใหญ่เพื่อต้อนรับ อันน่ะอันนั้นน่ะอันน่ะวันชาติที่สองธันวาเห็นบ่โรงแรมเพิ่นกำลังสร้างบ่แล้วเกินแล้วทุ่งมาติดใส่ บักใหญ่ๆเห็นบ่โรงแรมมันน่ะโครน คราวคราวเป็นโครนคราวพลาซ่าหั่นแหละ เนาะเพิ่นสร้างตืมอีกแล้วส่วนหนึ่งแล้วเพิ่นก็มาสร้างใหม่ตืมอีกห้องรับนักท่องเที่ยวทั่วประเทศทั่วโลกว่าซั่นไม่เพิ่นทั่วประเทศทั่วโลกท่านผู้ชม เอาตรงไปตรงไป จะแม่น เนาะ จะแม่น สอันน่ะสร้างสามหัว สองแยกสร้างสามหัวอยู่ซ้ายมือนี่ซ้ายมือแม่นอนุสาวรีย์ อันน่ะเจ้าฟ้างุมเนาะ อันนี้เขาเอิ้นว่าสองแยกสร้างสามหัวตะกี้น่ะแล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดอนุสาวรีย์เจ้าฟ้างุมไว้เลยหั่นนะ ขวามือโรงแรมโนวาเทลโรงแรมเปลี่ยนใหม่แล้วแม่นโรงแรมหยังบุลาวเทลแล้วเนาะ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วนี่ อันนี้ถือว่าแม่นนั่นน่ะมาหัวเมืองแล้วเนาะมาฮอดหัวเมืองแล้ว เบิ่งไปยาวๆท่านผู้ชมให้เบิ่งยาวๆมาฮอดหัวเมืองแล้วนี่นะ อันนี้ถนนหยังถนนหยังเนาะแต่กี้ถนนหลวงพระบางเด้อแต่ก่อนเอิ้นว่าถนนหลวงพระบางแต่ทีนี้เอิ้นถนนหยังบุละเขาเจ้าก็ จื้อแต่ความจำอันเก่าความจำอันใหม่นี่มันบ่อยากจื้อท่านผู้ชม เบิ่งไปเบิ่งไปนี่นะ อันนี้แม่นน่ะนะอกมุงแล้วคุณตาเนาะคุณตาแล้วก็ต่อมาก็เป็นอกมุงอยู่ซ้ายมือแม่น อกมุงอยู่ขวามือแม่นห้าน เอ็ม เค สุกี้เด้อท่านผู้ชมนี่ซ้ายมือแม่น อกมุงวัดอกมุง ท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไป เนาะมีโอกาสได้มาถ่ายคลิปให้เบิ่งก็เอาให้จนสมอกสมใจเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่แหละ มาฮอดอุโมงค์แล้วต่อไปก็เป็นหนองปลาไหน เด้อนี่แหละยังอุโมงค์อยู่นี่นะ เนาะอุโมงค์อยู่ นี่นะต่อมากับบ้านหนองปลาไหน นี่นะนี่นะบ้านหนองปลาไหนในบัดนี้นะ บ้านหนองปลาไหนเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ้านหนองปลาไหน เนาะ ต่อมาจึงค่อยเป็นบ้านวัดไต่น้อยทงวัดไต่น้อยท่าอยู่ซ้ายมือวัดไต่น้อยท่าอยู่ขวามือวัดไต่น้อยทงนี่แหละอยู่ นี่แหละขวามือมารีนาบอนบันเทิงต่างๆนี่แหละพี่น่ะบักใหญ่ๆนี่แหละผู้ใด หนุ่มสาวมาก็ต้องมามารีนา เนาะ นี่แหละท่านผู้ชมเอ้ย อันเนาะ ไปเบิ่งไป นี่แหละ เนี่ยซ้ายมือวัดไต่น้อยโอ้ถนนสุภานุวงศ์เด้อ เปลี่ยนจากถนนหลวงพระบางมาเป็นถนนสุภานุวงศ์ท่านผู้ชม เดี๋ยวนี้อันอันนั้น อันนั้นนะกกโพ บ้านกกโพบ้านตลาดกกโพ เนาะ ตลาดกกโพแล้ว นี่นะนี่นะนี่ฮอดแล้วนี่นะ ถนนสุภานุวงศ์เด้อท่านผู้ชมเด้อถนนสุภานุวงศ์นี่นะ เบิ่งไปเบิ่งไป นะ อ๋อเบิ่งไปเบิ่งไปผู้ชมใจเย็นๆใจเย็นๆนี่นะ ทางหน้าพูดแม่นอุทกศาสตร์เนาะ สำนักงานอุทกศาสตร์แห่งชาติลาวเนาะ อยู่ซ้ายมือนี่จะเป็นวัดไตใหญ่ เด้อผู้ชมวัดไตใหญ่อยู่ซ้ายมือนี้ วัดไตใหญ่วัดไตใหญ่ เบิ่งไปเบิ่งไป ยาวๆยาวๆจนสุดพุ่นละเด้อท่านผู้ชมนี่นะ เบิ่งไปเบิ่งไป หลังจากตดทางหน้าอุตุกศาสตร์จากแม่นสนามบินแห่งชาติสนามบิน วัดไต เนาะสนามบินสากลวัดไต โยอยู่ขวามือเนาะสนามบินว่าสากลวัดไตซ้ายมือเป็นอุตุกศาสตร์เนาะ นี่ นี่แหละนับแต่ขวามือไปนี่แหละแม่นสนามบินวัดไตแล้วนี่นะ อันนี้กองพันใหญ่เจ็ดศูนย์สามแม่นสนามบินของ กองทัพเนาะ มันอยู่รวมกันดิมันใส่เดินอันเดียวกันเออลานแลนอันเดียวกันเนาะ นี่หัวตอนนี้ยังเป็นอันนั้น อันนั้นค่ายของกองทัพอยู่กองทัพอากาศนั่นแหละเนาะ ต่อไปค่อยเป็นสนามบินวัดไตเออสนามบินอันนั้น อันนั้นของอันนั้นพลเรือนเนาะหั่นนะผู้ชมนี่นะ อ่าท่านผู้ชมมาเบิ่งนี่แหละเขาจะสิพาแวเข้าสนามบินวัดไต เนาะไปเบิ่งสนามบอกสนามบินไปซะละเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะ เบิ่งเฮือบอกเฮือบินไปซะแล้วท่านผู้ชมนี่วัดไตแล้วนี่นะแต่ใหญ่แล้วนี่นะ นี่ทางเข้าไปสนามบินสากลวัดไต นี่นะ ไปเบิ่งไป ท่านผู้ชมนี่นะ ไปเบิ่งไป อันนี้ทางหน้าเป็นอาคาร อันนั้นสนามบินภายในประเทศอยู่ทางหน้านี่เราอยู่ซ้ายสวยไปน้อยหนึ่งเป็นสนามบินสากล อาคารของสนามบินสากลนี่เด้สนามบิน วัดไต เห็นว่าวัดไต International Airport เนี่ย ท่านผู้ชมเบิ่งไปเบิ่งไปยาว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 โลด บ่ต้องห่วง เขาเจ้าสิไปสนามบินสากลพุ่นแหละบ่อนจอดรถสากลพุ่นเด้อท่านผู้ชม เด้ออาคารผู้โดยสารภายในเห็นบ่ มีผู้โดยสารภายในอยู่ขวามือนี่นะ ผู้โดยสารภายนอกอยู่ต่อไปพูนท่านผู้ชมเอ้ยเนาะเขาจะสิเข้าไปจอดก่อน ซอกบนจอดบนแจดก่อนเด้อท่านผู้ชมเด้อนี่นะ อ๋อเฮาก็สิได้อยู่ที่เบิ่งให้เบิ่งว่า วิธีเอา อ่า วิธีเอา เอาปี้แนวใดหั่นนะปี้จอดรถหั่นนะ นี่ นี่ ฮู้ว่าวิธีเอาปี้จอดรถเนาะท่านผู้ชมเนาะ ปี้จอดรถแนวใดเห็นดิ เอาแล้วก็ไปจ่ายตามหลังเห็นดิท่านผู้ชม สบายดีจ่ายเลยวะ
โดย
โอ้ตะกี้เนาะไอ้กี้ละบ่ได้จ่ายดิ เออเปลี่ยนใหม่ค่อยก็หลายปีแล้วบ่ได้มาเท่าไหร่
สิบพันเจ้า
สิบพันกีบเอา บ่บ่ได้มาเรื่อยๆเด้บ่ บ่มีอันพี่น้องมา <laughs> พี่น้องมาค่อยค่อยมีโควิดแด่ โควิดแด่มันก็เลยบ่ได้มา อ่าขอบใจขอบใจ
Front right. Front right. Front right.
อ่ะ